เอาละครับ กลับมาติดตามกันต่อใน อี พี ที่ สอง เปิดเรื่องมาที่ความพยายามของดังที่ต้องการจะเข้าร่วมการประลอง เขาได้เข้าไปพูดคุยกับลอร์ดลีโอไทเรล ผู้ปกครองแห่งไฮการ์เดน ดังพยายามอ้างถึงอาจารย์ของเขา เซอร์อาลันแห่งเพนนิทรี อย่างภาคภูมิใจ หวังว่าบารมีเก่าจะช่วยเปิดทางได้บ้าง แต่ทว่าลอร์ดลีโอกลับตอบกลับมาเพียงสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ข้าไม่รู้จักเขา ทำเอาดังถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวครับ
ตัดภาพมาที่ระหว่างทาง ดังเดินคุยกับเจ้าหนูเอ็ก และได้เห็นขบวนรถม้าสุดอลังการของตระกูลทาร์แกเรียนเดินทางมาถึง ดังเห็นโอกาสทองที่จะเข้าไปแนะนำตัว แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ระหว่างที่เดินเข้าไป เขาได้เผชิญหน้ากับเจ้าชายแอเรียนทาร์แกเรียน หลานชายกษัตริย์ผู้แสนเย่อหยิ่ง ด้วยความที่ดังดูหม่อมแหม่ม เจ้าชายจึงเข้าใจผิด คิดว่าเพียงคนเลี้ยงม้า และปฏิบัติต่อเขาอย่างหยาบคาย
เมื่อไม่มีทางเลือก ดังตัดสินใจเสี่ยงดวงครั้งสำคัญ เข้าไปขอเข้าเฝ้า เจ้าชายเบเลอร์ เบรกสเปียร์ รัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กโดยตรง และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ เจ้าชายเบเลอร์จำตราสัญลักษณ์ของเซอร์อาลันได้ เพราะในอดีตเซอร์อาลันเคยหักหอกใส่ลุงของพระองค์ในการประลอง ทำให้เจ้าชายยอมรับรองสถานะอัศวินให้กับดังในที่สุด
หลังจากเรื่องเครียดๆผ่านไป ตัดภาพมาที่บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นที่คณะละครหุ่นกระบอกครับ ดังและเอกได้ไปขอให้แทนเซล หญิงสาวนักเชิดหุ่น ช่วยทาสีโล่เก่าๆให้ใหม่ แต่ดังดันหัวทึบไม่มีไอเดียเลย งานนี้เลยต้องให้แทนเซลช่วยแนะนำ โดยมีเจ้าหนูเอกคอยเสริมไอเดียอยู่ข้างๆ ซึ่งฉากนี้แหละครับ ที่ทำให้ดังและแทนเซลได้แนะนำตัวและทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการเสียที บรรยากาศในงานยังคงคึกคักครับ ตัดภาพมาที่ลอร์ดไลโอเนลบาลาเทียน ที่จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างหนักหน่วงตามสไตล์ และแน่นอนว่าคู่หูยาจกอย่างดังและเอก ก็ไม่พลาดที่จะไปฝากท้องในงานนี้ด้วย นอกจากของกินแล้วยังมีกิจกรรมกระชับมิตรกับชาวบ้าน อย่างกีฬาชักกะเยอซึ่งช่วงเวลานี้เองที่ทำให้คู่หูต่างวัยคู่นี้ ได้เรียนรู้นิสัยใจคอและสนิทสนมกันมากขึ้นครับ
แต่ความสุขขมมักผ่านไปเร็วครับ ตัดภาพมาที่ช่วงค่ำ ดังเจอปัญหาใหญ่ เขาต้องการชุดเกราะใหม่ ช่างทำชุดเกราะเสนอขายในราคา แปดร้อย เหรียญ ซึ่งมันเกินกำลังทรัพย์ของเขาไปมาก ดังพยายามต่อรอง ขอแลกด้วยชุดเกราะเก่าของอาจารย์ที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ช่างปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ดังถอดใจ วางชุดเกราะลงและกำลังจะเดินจากไป วินาทีนั้นเอง ช่างเกิดความเห็นใจ จึงยื่นข้อเสนอใหม่ให้ เช่าชุดเกราะหนึ่งวัน แลกกับเกราะของอาจารย์ และเงินอีกสองเหรียญ
แม้ได้เกราะมา แต่เงินก็ยังไม่พอ ภาพตัดมาที่ดังยืนอยู่กับม้าสีขาวคู่ใจ เขาพูดขึ้นมาอย่างตัดพ้อว่า มีเรื่องบ้าๆแบบไหนอีกไหม ที่ข้ายังไม่เคยทำ แล้วเขาก็จำใจยื่นม้าให้กับโรงรับจำนำไป เพื่อแลกกับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง
ตัดภาพมาช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ ฉากที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด ดังและเอกนั่งผิงไฟท่ามกลางความหนาวเหน็บ ดังได้ระบายความในใจออกมาว่า ยอดอัศวิน เขาอยู่อย่างเร่ร่อน และตายข้างถนนโคลนเละเทะหรือเปล่า ข้าว่าไม่ เซอร์อาลันไม่มีฝีมือ ดื่มเหล้าคล้าวนารี และก็ไม่มีเพื่อน เขาอายุ หกสิบ ปี แต่ไม่เคยชนะใครเลย แล้วข้าจะมีหวังไหม ดังเว้นจังหวะ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่หนักแน่น แต่เขาก็เลี้ยงดูข้า ข้าไม่ใช่ครอบครัว แต่เขาเลี้ยงข้าเหมือนลูก สั่งสอนข้าให้เป็นคนมีเกียรติ แต่ไอ้พวกคุณนางทั้งหลายกลับจำแม้แต่ชื่อเขาไม่ได้ ชื่อของเขาคือเซอร์อาลันแห่งเพนนิทรี ส่วนข้าคือผู้สืบทอดของเขา เราจะไปพิสูจน์ผลงานของเขากัน จบไปแล้วครับกับเรื่องราวใน อี พี ที่ สอง ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง สงสารดังหรือเอาใจช่วยคู่หูคู่นี้แค่ไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ